ที่สาม พรานธนู
ละลายอารมณ์ให้มาหน่อยเว้ย
ชัก โหเป็นไงลุงยา
นี่อะไรกัน ใครกันเนี่ย
โอ้โห
ไอ้ห่าง
เฮ้ยใช่เปล่าวะ ดูดิ
ตะลึงจ้องมองเห็นมา เอ๊ะหรือว่าหมู
มา มา
มา
กูจะพูดอยู่แล้วถ้าไม่มีหัวม้านี่หม้อก๋วยเตี๋ยวเลยเนี่ย
เอ อ
ดูงามรู้
ม้ามันอ้วน
ดูสง่าโอมา นี
เฮ้ย้ว่าม้าทองว่ะ
มองดูท่า ดูทางและดูที ช่างโซพี่เราจะจับ ไปขึ้น
รวยแน่
รางวัล
รวยแน่ท่านนี้
เบาๆเบาๆ
เออ
โอมา ทอง รับรางวัล
ไปไหนล่ะ
รับรางวัล
ห่วงสตังมากกับม้าซะแล้ว
คนออนไลน์ครับ
ไอเวนไปจับนู่น
ขอบคุณแม่หมวยนะครับ กูว่าออกแรงจับเหนื่อยเปล่าบอกไอ้ม้าตัวนี้ว่าบ้านเรามีบ่อนไพ่ตองกูว่าเดี๋ยวมันก็ตามไป
หลายต่อหลายกลุ่มเดินทางมุ่งมาจับม้าทอง ทำให้ม้าทองนั้นอดคิดไม่ได้ว่า ต้องมีต้นสายปลายเหตุที่ทำให้ผู้คนหลั่งไหลมาจับแต่ตนเอง
หลับให้ดีเว้ย
ยังเก็บความคุ้นคิดไว้ในหัวอกแต่ครั้งนี้ ม้าทองจะรอดพ้นน้ำมือของพรานธนูหรือไม่ ชมการแสดงกันต่อนะฮะอภินิหารม้าทอง ตามคำขอของคณะทันยภาพ ฉากนี้พบกับ บทบาทการแสดงของผู้นำทีมงานครับพระเอกนักกลอนพรเทพพทวีในบทบาทของม้าทอง และ พระเอกคอนเสิร์ตน้องเบิร์ดคมขายลูกพระขุนในบทบาทของพรานธนู
ใจเย็นๆใจเย็นๆทำท่าจะเชื่องนะไอ้ตัวเนี้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
ไอ้พานธนู
ไปโน่นแล้ว
จับตัวให้ได้แล้ว
ไปสิ
เออมันจะ
ไปแล้ว
ใจเย็น
จับได้อยู่แล้ว